ก็ใส่เออพริกลาบ
สูตรทำซ่าครับผมซ่าควาย
อันนี้พริกลาบอ่ะ
พี่หลับพี่หลับ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่พี่หลับใช่
ใช่เหรอ
ใช่
มันพริกป่นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ ถามบนนะ
นี่พี่ลาบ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 หอมไหม
นี่เหรอ แน่ใจนะ
หอมไหม
หมูหูด้วยวะ
ใช่
อ่าใช่เนาะ
ใช่
มันดังมันตัน
นี่ครับผมใส่พอดีผมใส่พอดี
ซาเนี่ยใส่มากเลยมันมันจะเผ็ด
หนัก มันต้องจวดจ้าด
เดี๋ยวก่อนเนอะ
ชูนิดนึง
มีไหนใช่รถไหน
นี่
เฮีย
ครับผม เกลือเกลือไหนวะ
เดี๋ยวก่อนนี่ชูรสมาเกี่ยว รสดีมีเหรอ อันนี้ใหม่นี่รสดีแน่นะ เนี่ยมันอันนี้ รสดีลำอยู่ อืม
ต้องใส่รสดีเหรอ
ใช่ตัวใช่
ความอร่อยผมต้องใส่รสดีด้วย
ลำลำ ลำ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  แล้วเก็บปนแล้วไอ้
หืม
นี่เป็นเก็บปน
น้ำตาล
ฮะ
น้ำตาล
น้ำตาลเหรอแล้วเก็บปนไหน เจ๋ได้เนี่ย
เกลือป่นโอ้จะเกลือ อ้วนเหรอวะ
เอาเลย เดี๋ยวก่อนหนึ่งก่อนซ่อแกเก็บปนก่อน
ยังหาเกลือผมไม่เจอครับผม
เราเป็ดเออ
เนี่ย
เขาจะรับปืน
สูตรนี้สูตรพิจีคนสูตรพิจีเชียงใหม่นะจ๊ะ
อืมน้ำหวานละโอ้เกียร์ตกละใส่นักไปมันจะเค็ม
ครับผมเดี๋ยวเค็ม
มันจะเค็ม
จำสูตรไว้จ้ะเดี๋ยววันนี้ไปทำ ต้องคนนะผมแล้วกัน
เออคนมาเข้าก่อนแล้วเอาจีนเข้าซอย
ครับผม
จีนเข้าใส่นี่ไง เนี่ยสูตรนี่นะคือสูตรไอ้เนี่ย
นี่ฮะสูตรพิจีนะผมนะสูตรเชียงใหม่แท้ๆผมอำเภอแม่แตง
เดี๋ยวเอาเกงในใส่ไม่โดน ใส่ถ้าน้ำมันเยอะมันน้ำน้อยไปหน่อย เนี่ย
ส่วนมากส่วนมากไม่ไม่ต้องต้มเพียก็ได้มั้ง
นี่ ฮะ
ใช่ไหมจี
มันต้มไปแล้ว เนี่ยมันต้องไหลเงาหน่อย อะไรเดี๋ยวถ้าใส่ให้น้ำแห้งเลยเด้อ น้ำจะแห้ง นี่ เนี่ยใส่หมดเลย ใส่ซอยมาเนี่ย
เนี่ย
ฮะ เดี๋ยวใส่ไม่โดนเท้าโซนก่อน
ดี
ปดอันนี้พักไผ่นะ
อือหือ
ยังยังเป็นใบอยู่อ่ะ
นี่คือหมอยุทธทำนะครับผม
เนี่ยน้ำแห้งก่อนมันดูดไงมันดูดน้ำ
ดูดน้ำเนื้อดูดน้ำ
เออเออพัก
เดี๋ยวปล่อยพักเดี๋ยวน้ำก็ออกมาเอง
บอกแล้วบอกแล้ว เพราะมันพักไผ่มันนี่เหรอ
ไม่เผ็ดมั้ง
น่าจะประเภทนะผมว่า
ไม่เผ็ด
โอ้
โอ้ยเปิดเลยมีดปากผมมีดโน่ผม
เอาละเอาเพจไหนมีไหน
เนี่ยขวามือ
อ๋อหน่อย
นี่ผม ซ่าผมซ่าเหนือซ่าเหนือแท้ๆผม ต้องใส่บีครับผมเพื่อความขม
ต้องใส่เยอะ
ขมต้องขมเอาขมแซ่บๆ
ๆอืมต้องใส่หนัก นี่พี่กลาแต่กำตอบ
พริกลาบผมพริกลาบเลยพริกลาบเลยน้องหมายบอกพริกลาบ
เนาะ ใส่หน่อย เออพอไม่ใส่หนัก
นี่สูตรพิจีให้ผมนะฮะพริกลาบน้องวารี
ไม่ เนี่ยน้ำแห้งละละ
อือฮึ
มันต้องมีน้ำตัวน้ำเหมือนน้ำก็ได้กินแห้งๆเนี่ย
ถ้าน้ำนักจะอร่อย
อืม น้ำเยอะอยู่
ชิมครับผม
ตัวชิมแหละ
ยีชิมเลย
นะ
กุ๊กต้องชิมก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นกันเดี๋ยวมากุ้งมาออกกันเฟซมันยุ่งนะสื่อเขาหันไลน์นะเห็นหรือ
นี่น้องลง YouTube ไปก่อนเลย
เออถูกชิมเหรอ
ช้าๆดิช้าๆหน่อยเอาช้าๆเอาช้าๆเอาช้าๆช้าๆอืมช้าๆไปครับไม่ไง
อื ม
โอเค
โอเคโอเค ตอบน้ำ
สุดยอดผม
อืม
สำหรับลาบเหนือ
ชา
ลาบซ่าลาบซ่าลาบซ่าพี่จี
ลาบผมยัง
โอเคแซ่บผมไปกินครับผมขอบคุณครับ
อืม